เมื่อเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาเก้านาทีของวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่บริเวณริมเขื่อนศาลเจ้าพ่อหลักเมืองสมุทรสาคร นายนฤทธิ์ นิรามัยวงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาคร เป็นประธานในพิธี ไหว้ขอพรเทพเจ้าไฉ่ซิงเอี๊ยะ เทพเจ้าแห่งโชคลาภและความมั่งคั่ง และกิจกรรมผัดหมี่มงคลกระทะยักษ์ งานสืบสานประเพณีวัฒนธรรมไทยจีน ตรุษจีนเล่งเกชู สืบสานตำนานมังกร สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะโดยผู้ว่าจังหวัดสมุทรสาครนะคะ ประธานในพิธีนำประชาชนทุกภาคส่วน ทำพิธีกราบไหว้เจ้าพ่อหลักเมืองสมุทรสาคร สิ่งศักดิ์สิทธิ์และสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวจังหวัดสมุทรสาครค่ะ นอกจากนั้นในเวลา ยี่สิบสามนาฬิกา ได้นำผู้เข้าร่วมงานประกอบพิธีไหว้ขอพรเทพเจ้าไฉ่ซิงเอี๊ยะหยกขาว พร้อมด้วยการเชิดสิงโตมังกรเงินมังกรทอง จุดพลุไฟตระการตาเอาฤกษ์เอาชัย เฉลิมฉลองเทศกาลขึ้นปีใหม่ของชาวจีนค่ะนอกจากนั้นผู้บริหารจังหวัดได้ร่วมผัดหมี่มงคลกระทะยักษ์ แจกผู้เข้าร่วมงาน เพื่อความเป็นสิริมงคลและความเชื่อที่ว่าทานหมี่จะมีอายุยืนยาวเหมือนเส้นหมี่นั่นเองค่ะสำหรับการไหว้เทพเจ้าไฉ่ซิงเอี๊ยะ ซึ่งถือเป็นเทพเจ้าแห่งโชคลาภและความมั่งคั่ง เป็นอีกหนึ่งพิธีที่คนไทยเชื้อสายจีนนิยมทำกันในยามค่ำคืนของวันแรก ในวันขึ้นปีใหม่ของจีนค่ะ ถือว่าเป็นเทพเจ้าองค์สำคัญ และนิยมไหว้กันเป็นองค์แรกๆในช่วงปี วันตรุษจีนหรือวันขึ้นปีใหม่ของจีนค่ะ โดยเชื่อกันว่าองค์เทพไฉ่ซิงเอี๊ยะจะเสด็จมายังโลกมนุษย์ปีละครั้ง ก็คือในวันตรุษจีน เพื่อประทานโชคลาภ ความมั่งคั่ง เงินทอง สุขภาพแข็งแรง ความสำเร็จซึ่งเป็นความเชื่อของชาวจีน ซึ่งในปีนี้นะคะ การไหว้เทพเจ้าไฉ่ซิงเอี๊ยะตรงกับวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาถึง หนึ่งนาฬิกาค่ะ โดยผู้ไหว้จะหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ และอธิษฐานขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะ
สนับสนุนโดย เอ็ม ซี FiberNet เน็ตบ้านเริ่มต้น สองร้อยเก้าสิบ บาทต่อเดือน เร็วแรงได้ใจ พร้อมทีมบริการหลังการขาย